ลุงเทพไม่เอาเหรอ
อ่า
ลุงเทพอะ
ฮะ
ลุงเทพอะ
ลุงเทพหืม
ลุงเทพ ฮะ แล้วลุงเทพอะไม่เอาใช่ไหม
ฮะ เออไม่ต้องไปพูดถึงเขาจะพูดถึงทำไมเอานวดดิตาจะได้อัดวิดีโอแล้วเนี่ย
แต่ก็ยัง
อัดแล้วเนี่ยวิดีโอเอาโต้นี่โต้กะ โต้ก็นวดโอ้โหนวดให้ตา ในโฟกัสก็นวดให้ตาโอ้ โอ้ย ตาจะได้มีแรงเนี่ย
ได้ไปไหนก็ได้
เออไปไหนก็ได้ตาจะได้ขับรถได้ เนาะ
แล้วแต่ก็
นะ
ไป
เดินก็ได้
อืม
เดินก็ได้
ใช่อ่า
แต่ก็ไปซื้อลูกชิ้น
อ่าไปซื้อลูกชิ้นก็ได้
ก็ได้ แต่ว่าลูกอมไม่มีประโยชน์ไม่ต้องซื้อลูกอมเลย
นี่ เอาลูกอมไม่ให้กินแล้วฟันผุ
หนูไม่ชอบลูกอม
ใช่ โต้ด้วย
อ่านวดด้วย
เพราะหนูไม่อยากกินลูกอมมันเปรี้ยวมันหวาน
นั่นเลย นะ
มันมีน้ำแดงมันมีหวาน
ไม่หวานด้วยโอ้โหนวดโอ้สุดยอดเลย สนุกไหม
ไม่รู้
เหนื่อยยัง
อยาก
ยังเอานวดไปตาอัด
หนูก็ยังไม่เหนื่อย
เออเนี่ยตาอัดวิดีโอไว้โอ้โหเก่งจังเลย โอ้โหอย่างนี้ตาก็
สบายใจเลยเหรอ
มัน มันก็จะหายไง เนี่ยเห็นไหมดีกว่าไปเล่นใช่ป่ะพอไปเล่นไม่มีประโยชน์นะ
ใช่ ไม่มีประโยชน์เดี๋ยวล้มตาย
อ่าก็นวดให้ตาด้วยมีประโยชน์กว่าเนาะ
มีประโยชน์เดี๋ยวไม่ได้ล้ม
อ่าไม่ต้องมาล้มแล้วยุงก็ไม่กัดด้วยนอนนวดอยู่ในมุ้ง
ใช่ ก็เล่นข้างนอกอะมันยุงกัด
นะ ใช่เล่นข้างนอกยุงกัด
ยุงกัดเต็มตัวแล้วก็ไม่ตัวเป็น
ใช่เป็นตุ่ม
เป็นตุ่มเยอะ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 กัดมันกัดตัว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วมันก็ไม่ปล่อยเลย
ใช่
มันดูเลือกจนตายเป็นผี
ใช่
ผีอะไรนะตายเป็นผีอะไร
ตายเป็นผีซอมบี้
ผีอะไรก็ได้เลยอ่ะ
อ่าอ่ะ
ผีที่มันผูกผูกอ่ะ
นอนนวดแล้ว ได้ อืม โอเคเก่งมากเลยเนาะ เก่งไหม
ตามมาดูหนูด้วยดิ
เอาก็นี่ไงก็ดูแล้วเนี่ย ดูโตมั่งดูโฟกัสมั่งนี่ โตนี่ดูโฟกัสนี่ โอ้โฟกัสนวดเก่ง โตก็นวดเก่งอันนี้ดูโตเอาดูโตฝั่งนี้ นี่ เอาโตโอ้โหโตก็นวดเก่ง
แล้วหนูดูฝั่งนี้
เนี่ย นี่โฟกัสก็นวดเก่ง อ่า โอ้โตนวดเก่งจังโฟกัสนวดเก่งจัง นี่ โอ้ยโอ้ย เหนื่อยยัง ยังเหนื่อยยัง
ยัง
ยังอ๋อกัดเหนื่อยยัง
ยังอยากให้ตาหายเร็วๆ
อยากให้ตาหายเนาะ อืม
ทำไมตาอ้วนพุงใหญ่
เออก็อ้วนพุงใหญ่ละ นี่พอก่อน
ฮะ
นี่ลูกหลานสองคนโฟโต้โฟกัสนวดให้โอ้ ขาไม่มีแรง นวดให้ ขามีแรงเลยนวดนานแล้วเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วอ่ะโอ้สุดยอด เก่งมากเลยหลานรักของตาทั้งคู่เลย ทั้งโฟโต้โฟกัสเลยเนาะ
แล้วก็รักแม่ด้วยเหรอ
จ้ะ
ตารักแม่ไหม
รัก
ขนาดแม่ขอตังค์ทำไมตาไม่ให้
แหมตาอัดโทรศัพท์อยู่